สวัสดีครับมาพบกับช่อง Buabucha Hahay นะครับ วันนี้เราอยู่เกม Black Clover Quartet Knights นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเรื่องของ Challenge นะครับ ในหมวดของ Challenge กันนะฮะ เรื่องของ Yuno นะครับ Yuno ฉันโดนติดตามเหรอ มีคนกำลังติดตาม Yuno นะครับ ใครเอ่ย
いい加減にしろ。
พอแล้ว ปรากฏตัวออกมา โชว์ตัวออกมาเดี๋ยวนี้ โอ้โห สีสีเลย เห็นพวกเราแล้วเหรอ เก่งมากนี่ ไม่เลวเลย บอกความ โอเคนะครับแต่ว่าละติดตามเรามาละ นายเป็นพวกอย่างนี้เหรอ แก๊งสเตอร์เหรอ
なんだ？
นายใส่ชุดคลุมของอาณาจักร ต้องการอะไร อ๋อ Yuno นะครับ เป็นสมาชิกของกลุ่มลูกอรุณสีทองนะครับ จากหมู่บ้านที่ห่างไกลนะ โอ้ อันนี้นะครับ ตัวสีแดงบอกว่าเหมือนกับแอสตาบอยเลยใช่ไหม ฮะ พวกสี่คนนี้รู้จักเราแล้วก็แอสตา สีเขียวบอกว่านะครับ นายมีเป็นเจ้าของกรีมัวนะครับ สี เอ่อ ดาวโคลเวอร์สี่แฉกใช่ไหม เหมือนกับว่าเป็นที่ต้องการนะครับ อืม ดาวโคลเวอร์ เอ้ย ใบโคลเวอร์สี่แฉกเหรอ กัปตันต้องการนะครับ เหมือนกัปตันที่เป็นเจ้า เอ่อ หัวหน้าของเจ้าสี่ตัวนี้ต้องการ จะไปแย่งไปเหรอ แสงพลังออกมาสิ
断る。
Yuno บอกอย่าไปโง่เลย นี่คือสิ่งที่วิไลต้องการอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่ทำหรอก ฉันจะไป หมายถึงว่าจะอยากจะสู้กับเรานะฮะ เพื่อจะแย่ง สีแดงบอกว่าอะไรเนี่ย เขาบอกว่าแอสตาคิดอ่ะ ชื่อแอสตาเนี่ย มันมั่นใจได้ว่าต้องแข็งแรงจริงๆ Yuno บอกอะไรนะ เขาบอกสีเขียวบอกว่าแอสตาเนี่ย เขาอะเป็นคนที่แบบว่าเก่งนะครับ ยากที่จะต่อกรด้วย แม้ว่าเขาจะไม่มีเวทมนต์ สีเหลืองบอกว่า ถึงแม้เขาจะไม่มีเวทมนต์นะครับ ไอ้ Black Clover คนที่ถือไอ้กิโม Black Clover สี่แฉกก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรเขาได้หรอก จริงไหม เขาบอกว่าแอสตาเป็นคนที่เก่งแกร่งที่สุดนะครับ ในการที่รับมาในในปีนี้นะครับ หมายถึงว่ากำลังยุนะครับ ให้ทาง Yuno โมโหนะฮะ แล้วจะสู้ด้วยนะครับ กำลังยุอยู่ Yuno บอกเก่งอย่างนั้นเหรอ เอาละ Yuno พอเป็นเรื่องแอสตา Yuno ไม่ยอม อะไรนะ นายไม่ได้ยินเหรอ สีฟ้าบอก Yuno
俺は負けない。
ฉันนี่แหละที่แข็งแกร่งที่สุด เอาแล้ว Yuno ก็เลยต้องสู้ด้วย โดนหลอกง่ายจริงๆเลย Yuno เนี่ยแค่นี้เอง ไป โอ้โหนี่คือครับ วินเบรดนะครับ Rolling Tornado มาแล้วฮะอยู่ไหนเจ้าสี่ตัวนั้น มาแล้ว มันไม่มาสี่ตัวนะสินี่ไง นี่เราใช้มีดวินเบดนะครับยิงรัวแล้ว นี่ไงหนึ่งตัวละ นั่นเอากันไหม หลบกันหลบกันหลบกัน โอ้ยิงรัวเลย อยู่โน่นเหนื่อยเหมือนกันนะครับอ๋อตัวนู้น หลบก่อน เราจะไม่ฟื้นนะครับ สู้ไปมีสิทธิ์ตายได้ หลบก่อนเอาละพอไหวละ
俺は負けない。
นี่ไงแล้ว โอ้โหขนาดป้องกันแล้วเนี่ย
負けない。
นี่ไงแล้ว
強い方が勝つ。
โดนไหม เรียบร้อยนะครับ อีกหนึ่งตัว มา อยู่ไหนอ๋ออยู่หลังหินนะครับ โอ้โห ห้าตัว เวทไฟด้วย โอ้โหหลบกันฮะ นี่ไงโอ้โห อือหือ ไม่ไหวเลยครับ เรียบร้อยไปหนึ่ง โอ้โหอีเวทไฟนี่แรงนะเนี่ย อือหือ โอ้โหโอ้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 ไม่ไหวไม่ไหว พักก่อนพักก่อนพักก่อน โอ้โห เราเตรียมเวทลมไว้ก่อนนะฮะ ยิงตัวไหม โอ้โห เอาไปเลย ติดต้นไม้นะครับ โอ้โหมา
行くぞ。邪魔するな。
นี่เป็นไงตายไปสองอ้าวโอ้ยยังอีกหนึ่ง ลายมาก ถาถา ลองถาถานะฮะ โอ้โห มันยิงรัวโอ้โห ไปเลยนี่ลมพายุทอร์นาโดสลาตัน
俺は負けない。
เรียบร้อยอีกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราใช้ลมพายุทอร์นาโดถาถาอีกแล้วนะครับ ถาถาอะไร ลั่นนั่นแหละไปเลยกระเด็นไปหนึ่งแล้ว เฮ้ยมีของกินก่อนดีกว่า Yuno นะครับอีพลังเพียบ ถาถา
風の白弓。
นี่เราจะมีพลังเป็นปัน mission clear นะครับ มาแล้ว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 ไปเลย ลมพายุทอร์นาโดสลาตันเอ้ยเฮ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 ้ย
ありえねえ。
ตัวมันโจมตีจะชนะอยู่แล้วเอาใหม่
借りは返すぞ。
ออกจากตรงนี้นะครับได้ จะชนะอยู่แล้วนะ อันหนึ่งลมพายุทอร์นาโดสลาตันนี่เป็นไงล่ะ โดนแล้วโดนโดนโดน
行くぞ。
หลบกัน นี่
この薬草
เพิ่มพลังครับ
苦い。
เรามีของดีนะครับนั่นนั่นนั่นมา
風の白弓。
โอ้ ลมพายุทอร์นาโดสลาตัน
強い方が
นี่ไงเล่าเป็นไงล่ะ เข้ามาก็จะลมพายุทอร์นาโดสลาตันนะฮะ defeat ไปแล้วนะครับสองจากหกนะครับยังมีอีกโอ้โห มาลมพายุทอร์นาโดโอ้ยไม่ทันไม่ทันเดี๋ยวก่อนโอ้จะใช้ลมพายุทอร์นาโดสลาตัน
そこだ。こんなことで。風の白弓。
โห เอาเลยนี่ไงเล่าเป็นไง กระเด็น
こんなことで。
โอ้โห
行くぞ。
โอ้
まとめて吹き邪魔するな。
นี่ลมพายุทอร์นาโดสลาตันนะครับ หมดแรงของของหมดโอ้ หมดยังฮะของหมดใช่ไหม อะไรอ่ะ อ๋อไม่มีอะไรกิ่งไม้นะครับ อยู่ไหนกัน ขึ้นไปข้างบนอาจจะละ target ตรงนี้นะครับ ไป ฝั่งนู้นนะครับ ตรงนู้น มา อาวุธเราพร้อมโอ้โห มาเตรียมเล็งยิงเลยโอ้โหลบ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  นี่ไม่โดน นี่ครับ ลบไปเยอะคโนซาตัน นี่โดนเต็มเต็มไปไง โดนทั้งกลุ่มเลยนะครับนี่รู้จักจอมเวทลมของเราซะแล้วพูดวายุเรียบร้อยไปหนึ่ง อีกที นี่ไงเล่าโดนไหมไม่โดนเอาไปดูตรงนู้นเรียบร้อย มา โอ้โห ลบกันนะเอ้ยมันใช้เวทไฟ ตัวนี้มันเก่งเดี๋ยวก่อน โอ้เวทน้ำโอ้โห ออกมาอยู่ไหน ใช้ท่าไม่ตายรัวเลยครับอยู่ไหนอยู่นี้เหรอมาเลยนั่นแหละโอ้โห โหมีกรอบป้องกันด้วย เอาเลยนี่ไง โอ้โหมีกรอบป้องกัน ใจเย็น Yuno Yuno ใจเย็น อย่าอย่าแพ้นะ Yuno อย่าแพ้ไปดีก่อน <laughs> หลบก่อน ไม่ไหว ลมพายุเข้ามาสลาตันนี่เป็นไงล่ะ ผมใช้เวทน้ำอีตุนใช้เวทน้ำ อยู่นี่มีเกาะไอ้นี่ไม่มีเกาะ เอาสินี่ไงเล่าฟันเลย นี่เรียบร้อยไหม ยังอีกหนึ่ง สี่นะครับ อันนี้ใช้เวทน้ำนะฮะโอ้โห โอ้โหเอาซิ โอ้โหยังมาอีก Yuno ลุยแหลกครับบุกเดียว Yuno บุกเดียว มา เข้ามาลมพายุสลาตัน มาละมาละ รอไปเป็นกลุ่มนะครับแล้วอัดทีเดียว มาเลยนั่นไง กระเด็นกระดอนไปหมดเกลี้ยงนะครับ อ๋อยังมีอยู่โอ้โห มีเกาะอยู่ตัวนี้มีเกาะ นี่ไงแล้ว นี่ไงแล้วนี่นี่เนี่ยเรียบร้อย จบอีกหนึ่งนะฮะอยู่ไหน เตมุดมา เวียดนาม โอ้โห นั่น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  ลบ เรียบร้อยนะฮะ เหลือแค่ เวฟเดียวนะครับ โอ้โหไฟไฟเหรอ เรียบร้อย หมดยังยังไม่มีอยู่ข้างหูหลัง ลบ ขาเหรอ ขา ขาหรือขาขา ขาหรือขาโอ้ย นี่รำคาญโดนนะครับ ชนะแล้วนะครับ mission ของ Yuno นะฮะ
ありえねえ。
โอ้ยอ่อนแอจริงพวกนายเนี่ย จบแล้วเหรอ <laughs> เจ้าโง่ เราไม่คิดว่านายจะเอาชนะพวกเราได้หรอกนะ อย่างโง่ไปเลยเนี่ย เจ้าสีเหลือง อ๋อนะครับ ทะเลาะเองละ มีอะไรกันแน่ อธิบายตัวเอง อธิบายมาสิ ถ้าเรา ถ้าเราจะ เรากำลังจะบอกวัตถุประสงค์ของเราในครั้งนี้แหละ พลังอำนาจนั่นแหละ คือสิ่งที่เราต้องการ อะไรเงี้ย
なんだ。
พวกนายคือใครกันแน่ เราจะไม่บอกอะไรมากไปกว่านี้ เวลาพวกเราถอย เหมือนเขามาลองกำลัง Yuno กับลองกำลังของแอสตานะครับ เดี๋ยวก่อน อะไรกัน เคลียร์แล้วนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ